สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ช่องอาร์มบัสซิ่ง เดี๋ยวทำคอนเทนต์หน่อยนะฮะวิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอที่เราอยู่อู่ช่างใบนะครับนะฮะก็เอาไอ้ตัวสุดหล่อของเรามา เอามาซ่อมบำรุงซะหน่อยนะฮะเดี๋ยววันนี้จะเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์นะฮะเดี๋ยวเราจะมาโชว์การทำอาหารในระหว่างที่เรามาซ่อมรถถือว่าเรามาแคมปิ้งนะครับเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยนะครับเปลี่ยนบรรยากาศนะฮะร้อนยังก็เดี๋ยวเราวันนี้เราจะโชว์ทอดไข่นะครับมาครับในระหว่างที่เรารอกระทะร้อนเราก็จะมาโชว์นี่เรามีน้ำมันนะฮะมีน้ำมันนะครับมีน้ำมันอุ้ยมีนี่มีซอส2ตัวนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเรามีไข่นี่ครับเพื่อนๆไข่แซ่บมากนะฮะไข่เดี๋ยวเราทอดฟูๆกันไปเลย4ลูกใส่ไข่ไปเลยครับนะฮะจะได้กินไหมเนี่ยวันนี้เรียบร้อยไข่4ฟองนะครับถือว่ามาปิกนิกไข่4ฟองเราไม่มีช้อนตีเราก็จะเป็นซอสกะเอานะครับใส่ตะหลิวเลยประมาณนี้โอเคมาไม่ก่อนนะเพื่อนใส่แบบนี้เลยโอ้มันคือลูกทุ่งแค่นอโอเคมันก็น่าจะเข้ากันอย่างนี้แหละพริกไปเลยใส่ไปเลยครับก็จะเป็นไข่ที่มีรสชาติกลิ่นน้ำมันเครื่องด้วยเนาะปะปนกันไปบรรยากาศมันก็จะเป็นการแบบไข่ได้กลิ่นซอสได้กลิ่นของScaniaได้กลิ่นของน้ำมันเฟืองท้ายที่บรรยากาศแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้บอกตรงๆนะฮะโอเคในระหว่างที่เราใส่พริกเราก็ นะฮะเดี๋ยวเราใส่น้ำมันพืชกันก่อนเพื่อนนะเพื่อการทอดมันอาจจะเป็นเมนูที่แบบ ดูไม่มีอะไรทอดไข่ใส่พริกแต่สิ่งที่อยากจะสื่อก็คือแคมปิ้งความ ลำบากความเป็นธรรมชาตินะฮะ คนอื่นพาไปทำอาหารตรงแบบ เขาเรียกว่าอะไรบริเวณน้ำตกใช่ไหม อันนี้เราก็บรรยากาศก็ นะครับ ใส่น้ำมันไปเลย บรรยากาศก็ชิลดี นะเดี๋ยวอีกสักพักยุงก็คงจะมานะครับ นะ มากินเป็นเพื่อนกัน นะฮะ ก็เหมือนกระทะจะไหม้แต่ก็ ว้าว เราก็ทำการเอียงกระทะนะเพื่อนโอ้โหโว้โว้ ทำการเอียงกระทะเพื่อที่จะ ให้น้ำมันมันแบบ มันกระจงกระจาย แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่ากระทะโอ้ มันไหม้ โอ้ มันเหมือนมันแรงไป มันเหมือนมันแรงไปมันต้องปรับอะไรวะโว้ โว้ โอเคเราปิดกระทะไว้ก่อน <laughs> จะได้กินไหมวะ อ่ะฮะ แต่ว่ากระทะตัวนี้มันไหม้แล้ว โอเคเอาไปเลย ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น อ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันเพื่อน เปิดไฟมาหน่อย เราก็ไม่ได้มีทัพพีเราก็จะใช้ประมาณนี้ เป็นเอียงๆแล้วกันนะ มันก็จะเป็นกับข้าวมื้อที่ดูลำบากหน่อยนะครับ โอ้ อ่ะเอาว่ากันไป อ่ะเอียงฝั่งนี้ไหม นะ กลิ่นควันขึ้นมาแล้วครับ ดูทรงน่าจะเป็นไก่คั่วมากกว่าไก่ทอดไข่นะ โอ้ยกลายเป็นกระทะไหม้ไปเลยอ่ะเอ้าไม่เป็นอย่างนี้วะเนี่ย อุ้ย อุ้ยทำไมไข่เป็นอย่างเงี้ย มันไหม้แล้วเนี่ย ก็ คอนเทนต์ โอ้ ก็รีวิวนะสำหรับไข่ก็ยัง ทานได้แต่ว่ากระทะผมน่าจะไปที่สบายแล้วเพื่อนๆมันคั่วมันต้องมีอะไรผิดพลาดสักอย่าง โอเค เดี๋ยวเรามาตักข้าวกัน ก็สำหรับไข่ ลำบากผมก็ไม่รู้ผมจะหาเรื่องให้ตัวเองทำไมเนาะไปซื้อเดินออกไปข้างนอกก็มีก๋วยเตี๋ยวให้ทานแล้วเพื่อน แต่ก็เนี่ยฮะตักข้าวแล้วก็ ราดไข่เป็นเมนูง่ายๆนะเป็นเมนูง่ายๆเดี๋ยวเราราดเข้าไปนะฮะ เดี๋ยวเราราดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับก็ประมาณนี้ในหน้าตานะฮะ ก็เดี๋ยวเรากินข้าวแล้วก็กับผัก แซ่บๆมา เดี๋ยวเราจานที่สอง เราก็ ราดไข่ไปเลยครับ หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็เรามีซอสขวดหนึ่ง เดี๋ยวเรามารีวิวกินให้ดู ลองดู ได้ บรรยากาศ กับข้าวอร่อยมาก มันอาจจะเป็นเมนูธรรมดานะฮะแต่ว่าด้วยบรรยากาศ แล้วเราก็มีเพื่อนนะฮะ มีเพื่อนเป็นยุงนะฮะแล้วก็ได้กินข้าวกับบรรยากาศที่เขาบอกว่า ได้กลิ่นไอธรรมชาติของ Scania แท้จริงนี่คือแฟนพันธุ์แท้ผมแฟนพันธุ์แท้ Scania แน่นอนนะฮะ เรากินข้าวกับ Scania ได้กินทั้ง มองกินไปได้อรรถรสมองล้อไปด้วยนะ มองเพลาข้าง มีความสุขเพื่อนๆ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะอาจจะเป็นคลิปแบบ ไร้สาระแต่ก็ ฟินดีเหมือนกัน <laughs> ฟินสุดยอด ไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามอาร์มาซิ่ง ไปกินข้าวก่อน สุดยอด